เอื้อยทิพย์มอบภารกิจให้บัวคำมาหยิบ
เออ
บัดหลังจากที่เฮาหยิบลำมันหลังจากเฮาหยิบทีหนึ่งแล้วก็รับหยิบ
<laughs> ใส่ใหม่ไปได้เลยเนาะพี่ เออแมทนะ ซื้อเสือก็50,000เนาะซื้อแมท25 75,000
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Thip Channel มื้อนี้เอื้อยทิพย์มอบภารกิจให้บัวคำมาหยิบกระชังปลา มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อปลาให้ <laughs> อีหยังนะ
<laughs> เอาก็คือมื้อนี้เนาะพี่น้องมีผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเนาะเออที่เพิ่นแจ้งมาว่า มีผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยสิซื้อลูกปลาให้เลี้ยงแม่นบ่บ่คำ และเออทิพย์กาให้เฮ็ด กระซังแม่นบ่ เนาะเพิ่นกะเกี่ยมกระซังไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิฝากเงินมาแล้วเฮาก็สิไปซื้อลูกปลาแต่ว่าก่อนอื่นเพิ่นก็คือต้อง เกี่ยมกระซังเฮาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าถ้าว่าซื้อปลามาทานนี่ก็ <laughs> โอกาสที่ปลาสิตายก็ <laughs> เนาะเฮาก็เลยต้องได้เกี่ยมและคือมื้อนี้เอื้อทิพย์ก็บ่อยู่เนาะไปออกไปภารกิจนอกก็คนอยู่เรือนก็ต้องทำหน้าที่ ต่อเนาะพี่น้องนี่เนาะเพิ่นมอบภารกิจอิหยังไว้ก็เฮาก็ช่วยกันเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ก็ให้บ่น้องนิวไปหาใหม่ มาเกี่ยมใส่นี่เนาะพี่น้อง ส่วนกระตุกกะไอทิพย์ซื้อมานำลังเนาะ ไปบ่คำลุยบัดนี้ เริ่มจากไส้ก่อน หยิบหูแม่นบ่ <laughs> เฮ็ดหยังบ่คำ
หยิบกระซังบัดนี้
หยิบกระสังเนาะ เริ่มจากหยิบหูมันก่อนนะพี่น้องแมงนิวไม้เนี่ย
เครื่องกันบ่
หยิบไปให้มันเป็นแนวไว้ก่อนเนาะพี่น้องแล้วเราจะคอยหยิบล้ำอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้ เอาไม้ไว้ก่อน สบายเนาะบ่ครับ โอ้โหเนาะพี่น้องคนอื่นก็หยิบบ่เป็นเนาะแล้วก็เลยต้อง ได้ใส่มือหยิบเอา เนาะมันก็เลยสะ หลังมานี่การหยิบกระสังกะ บ่ได้ยากปานใดเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า เขามีแบบมาแล้วเนาะเขาเคยเฮ็ดหลายอันผ่านมาเลยเนาะก็เลยแบบว่า มีแนวทาง เลย
บัดหลังจากที่เฮาหยิบลำมันหลังจากเฮาหยิบทีหนึ่งแล้วก็รับหยิบลำอีก เพื่อให้มันมัน
มันๆเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นหอบที่สองแล้วเนาะ หอบที่สองจะหยิบแบบถี่ๆเนาะ ตัวนั้นเฮาหยิบไปเป็นแนวๆไปก่อนซื่อๆ เฮาจั่งสิได้หยิบง่าย มื้อนี้รู้สึกว่าการหยิบกระสังแบบใช้เวลาแป๊บเดียวนะพี่น้อง สิแล้วคู่หนึ่งเลยเนาะ ปกตินี่โอ้ หยิบข้ามมื้อเลย <laughs> มื้อมือก็ยังบ่อยากแล้วเนาะ ซอยกันหลายคน แต่ว่ามื้อนี้มีแต่บัวคำกับแม่น้องนิวสองคนเนาะ กะเนาะพี่น้อง ได้ไปแล้วคู่หนึ่งเนาะ หยิบลำอีกหอบหนึ่งนี่ก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยเนาะ ฮูนี่ หยิบเนาะ แม่ๆ แคมมันมานี่เนาะ ตอนนี้ก็ถ้าบัวคำหยิบตัวนี้แล้วก็เนาะพี่น้อง แล้วเราก็จะสิไปต่อฮูตัวนั้นเนาะ มาทาเบิ่งกระสัง <laughs> กระสังฝีมือบัวคำ เดี๋ยวนี้บัวคำ
แม่น บ่เห็นเลย
เสียอีกแล้วเพียงพอนะ
นี่ก็แล้วแล้วฮูหนึ่ง สิไปต่อฮูใหม่เนาะพี่น้อง ไปต่อฮูตัวนั้นพุ้น ไป
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน ฮูตัวนี้มัน
โอ้
นี่เนาะ ต่อขาที่สองเนาะพี่น้อง ขาที่สองก็เฮ็ดคือกัน หยิบไม้แนวไว้ก่อนเนาะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเนาะพี่น้อง ฟ้าวหยิบ ย่านน้องนิวตื่นเนาะ โตป่วน <laughs> ตื่นมานี่คือแม่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ อุ้มแต่เพิ่น
นอนพร้อมเนี่ย
ฮูที่สองเนาะพี่น้อง หยิบต่ออีกนิดเดียว
มันง่ายอีหลีได้เฮ็ดอันนี้ค่ะ
มันง่ายและเป็นเลย ตะกี้ยังว่าบ่
<laughs> ตอนเฮ็ดใหม่ๆ เฮ็ดแบบใดอันนี้ค่ะ
ที่จริงก็เฮ็ดว่าซี่คือกันแหละ แต่ตัวมันจับบ่ถูก นี่น้องนิวก็กำลังตื่นเลยเนาะพี่น้อง เสียงไห้เลยเนาะ แล้วก็เฮาก็หยิบแล้วเป็นฮูที่สองแล้วบัดนี้ บัวคำกะเตรียมตัวออกไปภารกิจนะเอื้อยทิพย์เนาะมื้อนี้ เหลือแต่แม่น้องนิวเนาะพี่น้อง ก็สิได้หยิบต่อไปเนาะ จนสิแล้ว ยังสองฮู
ต่อ
ถ้าบ่แล้วก็ตอนแลงเนาะเพราะว่า <laughs> บ่ฮู้สิเฮ็ดบ่เสียงน้องนิวหายตื่นเลย
เปื้อนมาแล้ว
ตอนนี้กะบ่ค่ำก็ไปแล้วเนาะพี่น้อง นิวกะ พอน้องนิวเอาลูกทาเนาะน้องนิวก็มาหยิบ แยงเฮาต่อเพราะว่ามันเหลือแต่ซองฮูเนาะ เหลือซองฮูกะ หลังจากที่หยิบแล้วนี่ก็จึง พอน้องนิวไปหาใหม่เนาะหาใหม่มาไว้ใส่เนาะพี่น้องแล้วก็ตอนแรกเวทีไปแก่งกอกเนาะเพิ่นก็สิเอา เพิ่นก็สิไปซื้อกระตุกมาใส่เนาะตอนนี้เขาก็เฮ็ดกระสังค่ะ กำลังสิได้อัน
ไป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 
คู่ที่สาม
พ่อแม่เลย
ลูกก็มาอยู่ทางข้างนี่เนาะ บ่ยอมไปซ้ายเนาะ พอดีมืดอัน บ่แม่นเป็นในแล้วบ่อันบ่แม่นเป็นอันนั้นแล้วบ่เป็นตอนแล้วบ่ฝ่ายซาแน่ของน้องนิวนี่เนาะ
ไหน
แต่ยิบกระสังมาเนาะพี่น้อง เอาพายซันแฮของน้องนิวมาเนาะเพิ่นก็ใส่กิ่มไปเรียบร้อยสิเนาะ มาแล้ว คันให้มาเอาเองก็บ่เป็นนี่ ลูกลูก อันนี้ก็
ไปเด้อไปเด้อลูกไปเด้อไปเด้อต่อไปเด้อ
พวกไข่เจ๋ ใหญ่เอาไว้เด้
เอาเลย ไปไปเปลี่ยนส่งไป
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่ ยังน้อยหนึงเนาะ แล้วบ่ทันขาด เนาะยังยิบขางน้อยเดียวอยู่เนาะพี่น้องนี่ก็ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเนาะ ว่าแม่น้องนิวก็ไปเอาลูกมาเนาะพี่น้องน้องนิวแอบแหละพอเอาบ่ได้แล้วเนาะ มีแต่ทา ไอทิพย์ซื้อกระตุกมาเนาะแล้วก็เฮาก็ไปหาใหม่มาใส่ก็เป็นอันที่เหลี่ยมหอยเนาะพี่น้องก็พร้อมมาลงน้องได้แล้วเนาะ หลังจากที่ ยิบผู้ยังแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็มาตัดใหม่เนาะของน้องนิวตัดใหม่ ไว้ใส่ขอบแล้วก็สิ ไปซื้อเสือกมาซานเนาะจักหน่อย ใส่ไม้สางไผ่เฮาคือเก่า ตัดแหละตัดเนาะพี่น้อง ใหญ่น้ำกับท่านใหม่ก็ได้ก้อยอยู่ลุมกับเบิดเลย นี่เท่านี้ ใส่ซองลำ
ใช้คำค่ะ
ดูดิ เพื่อน ตอนนี้เฮากะ <laughs> ใส่ไม้ไปได้เลยเนาะพี่น้องสองข้างแต่ว่าไม้บ่พอเนาะพอน้องนิวกะไปตัดเติมอีก เพราะยังสองข้างที่ยังบ่ทันได้ใส่ เกียมหยิบแยงใส่ ระหว่างที่รอทากะ ผู้หยิบก็หยิบเนาะผู้เอาล้านก็เอา <laughs>
ซื้อออกมา โฟมก็ซื้อมาแล้ว เอ้า
ไปจับใส่
อันนั้นพอดีถึงมือของเพลงกูเหลือใจกัน
นี่เนาะพี่น้อง ใส่คัน ที่สามครั้งที่สามคำแล้วนี่มื้อนี้จักสิแล้วอีหรือบ่นี่ สองสามมื้อแล้วเนาะโอ้ย
50,000
50บ่ จะว่า70
5 เมตรเลย
เออแมทแน่ ไปซื้อเสือกก็ 50,000เนาะซื้อแมท25
มันบ่สาดซ้ำนี่
75,000
เอาอย่างวะ
จักแมทก็ตัวนี้2 เมตร 5ตัวนี้2 เมตร 7
มี2 เมตร 7มี2 เมตร 3นะสิถึงเห็นแล้ว
เอาก็ทางกลางมันก็ทอง2 เมตรอันนั้นสิติเอาทางกลางมันได้สนาดซ้ำกับแยงอะไรแยง2 เมตร 3ก็เอาทางกลาง
3ถึงกับ2 เมตร 7
เออ
อ่ะโอเคจะมีแล้วมา
<laughs>
เชื่อมามัด
และนี่การเนาะพี่น้อง กระสังเฮาเนาะ เอาลงใส่บ่อแล้วเป็นดีเยี่ยมหอยเนาะหลังจากที่ว่าแบบว่าเพิ่นใส่คันแล้วก็ ใส่หยิบผ้าแยงใส่เนาะเมื่อวานนี่ แล้วก็เอาลงเลยเนาะและตอนนี้ก็เอื่อยทิพย์ก็กำลังเดินทางไปเอาปลาเนาะพี่น้องเพื่อจะมาใส่ กระสังเฮาเนาะ แช่น้ำไว้ด้นเนาะนี่ หน่อใหม่ก็จนเกิดเลยเนาะ ตอนนี้ก็มีกระสังอยู่ซ่องนะพี่น้องนี่มีตัวนี้เนี่ยแต่ว่า สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือตอนนี้สังเกตได้ว่าแบบ น้ำนองบกไว้ไวเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิกลุ่มหรือบ่เนาะแต่ว่าใครแต่ว่าแถวบอนที่เฮาว่าจะไว้กระสังนี่มันแบบมันค่อนข้างเลิกเนาะมันก็ สิพอนั้นได้อยู่เนาะพี่น้อง เนาะกระสังปลาดุกเฮาก็ได้ เป็ดก็มาเวียนอยู่เนาะ ได้ยินแต่บ่คำแบบปลาดุกใหญ่เนาะพี่น้องแต่ว่าแมงนิวก็ยังบ่ทันเห็นเนาะเพราะว่า มันจะขึ้นมาแต่ต้นเฮาเกลืออาหารเนาะคือจังซี่ก็จะบ่ค่อยเห็นเป็นแบบตอดกินอันผักตบอยู่ยิบๆยับๆไปซื่อๆเนาะ บ่ค่อยเห็น นี่กะ ดีใจเนาะพี่น้องจะได้ปลานิลมาเลี้ยงเพิ่มอีกแล้วเนาะ แต่ว่าก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องที่ว่า สิได้ปลานิลมาเลี้ยงเพิ่มอีกแล้วเนาะแต่ก่อนกะ เฮาได้ปลาดุกมากก็ดีใจเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ปลาดุกก็เริ่มใหญ่เลยเนาะแล้วก็เฮาก็สิเลี้ยงปลานิล ต่อไปอีกเนาะ ก็สิมีทั้งปลามีทั้งหอยมีทั้งจะหน่อยก็สิมีกระปูมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าน้าบ่าวสิเอามาให้เนาะแล้วก็มีเป็ดมีไก่ไว้ เป็นสำรองไว้ในครอบครัวเนาะพี่น้องก็พอได้กินเนาะ กะมาฮอดนี้แม่น้องนิวก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย